สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแพรก็จะมาแกะ กล่องพัสดุนะคะ ที่ ส่งแก้วน้ำมีไฟมานะคะ พอดีว่าน้องสาวนะเขาไปเจอในเว็บ นะแล้วก็เขาจะสั่งนะคะแพรก็เลยฝากเขาซื้อหนึ่งใบนะคะก็เดี๋ยวเรา แกะกันเลยนะอันนี้ขออนุญาตน้องมาแล้วนะ ว่าขอแกะ ดูหน่อย นะคะก็ แกะกันเลยนะ นี่ก็ได้แล้วนะแกะได้อย่างลำบากลำบนมาก อืม เขาก็ห่อ กระดาษมาให้ นะคะ อืม กล่องแรก ใบต่อมา นี่น่าจะเหมือนอันเมื่อกี้นะหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แล้วก็ อันนี้ใบสุดท้ายนี่ใบใหญ่กว่าเพื่อนเลย เป็นของน้องก็สามใบนะ เขาสั่งมาแค่ใบเดียวเอง นี่ใบใหญ่หมดแล้วนะ ไป เรามาเปิดใบใหญ่กันก่อนเลยไหม อีหรอ อันนี้คือ แก้วแช่เย็นแน่เลยนะคะ อืม ใช่จริงๆด้วย น่ารักจัง ข้างในก็มีใบ อันนี้เอาไปแช่ช่องฟรีซนะคะเขาก็จะเป็น น้ำแข็ง เห็นว่าเทเบียร์ลงไปเขาจะเป็นวุ้นนะเห็นน้องว่าอย่างนั้น อืมอันนี้ของน้องนะคะ โอเค โอเคค่ะแล้วก็ อันนี้นะคะ ของน้องอีกสองอัน นี่ เหมือนกันเลยนะคะสองใบ นี้ แต่ทำไมกล่องอันนี้มัน เบี้ยวบูดบูดเบี้ยวอย่างนี้ก็ไม่รู้นะคะ เรามาแกะกล่องบูดบูดดีกว่า เอือ อืม น่ารักจังเลย อืม สวยมากเลยนะคะเนี่ย นะคะ อันนี้ ไม่รู้ว่าข้างในมันจะเหมือนกันหรือเปล่านะ ไอ แก้ว กล่องมันเบี้ยวๆบูดๆไงไม่รู้ แกะยังไงอะเนี่ย อืม เหมือนกันไหม เหมือนกันเลย เหมือนกัน แต่ทำไมกล่องมัน <laughs> อืม สวยดีนะคะ เราแกะของน้องมาดูใบเดียวก่อนละกันเนาะ อืม โอเค แล้วก็มาดูของเขามั่ง นี่เป็นอย่างนี้ แกะเลย โอ้ อันนี้จะใบใหญ่กว่า มีหูด้วย ลองสั่งมา ดูก่อนอันนึงเนาะ ถ้า ถ้ามัน work ก็ จะสั่งเพิ่มนะคะ อันนี้จะเป็นแก้วมีหู อืม ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลย ว่าแก้วใบเล็กสวยกว่านะ แก้วใบเล็กๆจะสวยกว่า นะคะ เดี๋ยวเราจะลอง มาเทน้ำใส่กันเลยไหม ว่ามันจะเรืองแสง มีแสงจริงเปล่า <laughs> นี่ก็มีน้ำเปล่ามาแล้วนะ ลองเทกันดูเลยเนาะ เขาจะมีแสงจริงหรือเปล่านะ ว้า มีจริงด้วย ลองใบนี้มั่ง เทให้ อืม มีไฟอ่ะ อีกนิดนึง ดีไหม มีไฟจริงๆด้วย โอ้ น่ารักจัง รุ่นนี้ซื้อหลายๆใบ <laughs> เนี่ยยิ่งอันเล็กเนี่ยยิ่งน่ารักนะ เพราะเขามีลายฉลุแบบข้างๆแบบเนี้ย อ้าสวยอ่ะ น่ารักจัง อืม โอเคค่ะ แล้วถ้าเราเทน้ำออกล่ะ อืม ไฟก็จะดับไปเลยนะคะ เอือ ดับไปแล้วนะ แต่ถ้าเราเอาน้ำอื่นมาเทล่ะ เดี๋ยวไปหาน้ำอื่นก่อน มาใบนี้เราจะใส่น้ำอะไรดี น้ำอะไรดีอะ ใบใหญ่ดีกว่า ใส่น้ำแดง ก่อนนะ เอือ มันจะเต็มใช่ไหม เอือ สวย อืม สวย ก็มีแสงแสงว้า อันนี้จะใส่เป๊ปซี่นะ อืม ว้าว สวยเลยนะคะ อย่างนี้ต้องให้น้องซื้อมาให้อีก สั่งเพิ่มอีกนะคะ น่ารักมาก สวยมากเลยอ่ะ ดูสิมีเป๊ปซี่ อันนี้ก็เป็นน้ำแดง อุ้ยน่ารักน่ารัก น่ารักมากเลย นี่ โอเคค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ บ๊ายบาย